สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของพระบรมวงศานุวงศ์ไทยมีส่วนสำคัญต่อการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างจีนและไทย ซึ่งปีนี้ได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการเป็นปีที่ ห้าสิบ ติดตามในสารคดีประชาสัมพันธ์ก่อนการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ วันนี้เสนอเป็นตอนแรก
ราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนับสนุนเกื้อกูลกันมาอย่างยาวนานเป็นเวลาหลายร้อยปีและได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการระหว่างกันเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีได้สถาปนาความเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านมีความร่วมมือเชิงลึกในทุกมิติและมีการแลกเปลี่ยนการเยือนในทุกระดับอย่างสม่ำเสมอ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของพระบรมวงศานุวงศ์ของไทยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการเสริมสร้างกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นรวมทั้งการส่งเสริมมิตรภาพและความเข้าใจอันดีระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ ในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของนายเจียงเจ๋อหมิน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในขณะนั้น ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จด้วย และในครั้งนั้นทรงนำการแสดงศิลปะและนาฏศิลป์ไทยที่มีเอกลักษณ์อันโดดเด่นสวยงามรวมถึงวิวัฒนาการแต่งกายของสตรีไทยและการแสดงแบบผ้าไทยที่สวยงามไปเผยแพร่สร้างความประทับใจแก่ชาวจีนเป็นอย่างมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนมาแล้วถึงสามครั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีความใกล้ชิดกับจีนอย่างลึกซึ้งโดยได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนมาแล้วมากกว่า ห้าสิบ ครั้งในทุกมณฑลทรงเป็นที่รู้จักในหมู่ชาวจีนในพระนามซื่อหลินทงกงจู่และทรงได้รับการยกย่องในฐานะทูตสันถวไมตรีไทยจีนและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นปีฉลองครบ เจ็ดสิบ ปีแห่งการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องอิสริยาภรณ์รัฐมิตราภรณ์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเป็นเครื่องอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ฝ่ายจีนมอบให้ชาวต่างประเทศที่สร้างคุณูปการสำคัญในการส่งเสริมมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างกัน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมีความใกล้ชิดและส่งสารต่อความสัมพันธ์อันดีในด้านต่างๆทั้งด้านศิลปวัฒนธรรมและดนตรีทรงใช้เครื่องดนตรีกู่เจิงเป็นสื่อในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์อันดีในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินหลายต่อหลายครั้ง รวมทั้งด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการแพทย์ที่ทันสมัยส่งสารต่อความร่วมมือทางวิชาการการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และการพัฒนางานวิจัยซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเคยเสด็จเยือนจีนหลายครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทรงรับการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขากฎหมายจากมหาวิทยาลัยอู่ฮั่นพร้อมส่งร่วมการประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติและหลักประกันทางกฎหมายสำหรับข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางณวิทยาลัยธุรกิจไทคังกรุงปักกิ่ง เช่นเดียวกับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเคยเสด็จเยือนจีนหลายครั้งทั้งในฐานะผู้จัดการทีมกีฬาขี่ม้าและผู้ฝึกสอนกีฬาขี่ม้ากองทัพไทยในการแข่งขันกีฬาทหารโลกครั้งที่เจ็ดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ นครอู่ฮั่นและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทรงเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาขี่ม้าประเภทศิลปะการบังคับม้าในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่สิบเก้า ณ นครหางโจวมณฑลเจ้อเจียง พระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งยืนยันถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนได้เป็นอย่างดีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน